ครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะเดี๋ยวนี้พามาดูข้าวผัดปูนะร้านนี้ขายมาแล้ว กี่ปีต้องไปถามนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะครับ เดี๋ยวมาดูลีลาข้าวผัดปูนะ นี่นะขั้นเทพนะ นี่นะนี่นะ อันนี้กี่กล่องครับ
อันนี้ได้ประมาณสามกล่อง
สามกล่องนะครับ เดี๋ยวทักทายมือผัดก่อนนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออิ๋ว
น้องอิ๋วเนาะสวัสดีครับน้องอิ๋ว นี่นะ นะ นะเดี๋ยวมาดูนะ ทางนู้นก็จะเตรียมข้าวนะ นะเดี๋ยวดู ออเดอร์มายาวๆรัวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดอะไรน้องอิ๋ว
ข้าวข้าวแบบ ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนะนี่ อ๋อจะเป็น อันนั้นเอาไปผัดไข่ก่อนเลยครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวมาผัดปูต่อนะ นี่นะดูดูลีลาดูลีลา กล่องเท่าไหร่น้องอิ๋ว
หกสิบบาทถ้าเป็นปูหกสิบบาท
เท่าไหร่นะ หกสิบบาทนะไม่แพงนะครับ นี่นะวันนี้พามาดูข้าวผัดปูนะ นะ ไปแล้วหนึ่งกล่องนะ ขายดีนะครับร้านนี้ข้าวผัดปู นี่นะเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปนะ ขายมาแล้วกี่ปีครับนี่ที่ร้าน
ขายมากี่ปีแล้ว ห้าแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วนะนี่ไม่ธรรมดา ไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นะ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับ ปอข้าวผัดปูนะ อันนี้มือผักตัวจริงยังไม่มานะ ไปแล้วกล่องที่สอง ลีลาขั้นเทพเลยนะนี่ดูกล่องที่สาม ผัดไม่ได้หยุดเลยนะ
เอาเข้าไป
เนื้อปูจะชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะนี่นะนี่นะ ไปแล้ว อร่อยจริงนะอร่อยจริงนะ นี่เดี๋ยวมาดูนะไม่จบนะข้าวไม่พอนะ เป็นข้าวผัดปูเหมือนกันเหรอน้องอิ๋ว
สบายว่าอะไร
ข้าวผัด
ลูกค้าที่ร้านจะกินข้าวผัดปูจ้า
นี่ส่วนใหญ่จะกินแต่ข้าวผัดปูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูนวดข้าวนะนวดข้าว โอ้มีเนยด้วยนะนี่นะ ใช้เนยอย่างดีเลยนะครับเนยใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ มือโปรไม่อยู่นะ อันนี้มือโปรไม่อยู่น้องอิ๋วผัดแทนพ่อนะ พี่จ่าไม่อยู่นะ
จ้ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่นะ นะบอกแล้วเราสรรหาของอร่อยมาให้ดูตลอดนะครับ ร้านไหนอร่อยเราจะไปหามาให้นะครับนี่นะ ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนได้นะ ปอข้าวผัดปูนะครับ อยู่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นี่ลีลาไม่ธรรมดา นี่ลีลา ลีลาน้องอิ๋วก็ไม่ธรรมดานะไม่แพ้คุณพ่อนะครับ อืม หกสิบบาทนะไม่แพงนะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะข้าวผัดปูนะ ได้เนื้อปูชิ้นโตๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อกระทะนู้นนะ นี่นะมีกระทะผัดข้าวนะ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับนี่เพิ่งเปิดร้านเลยนะครับ นี่ไม่ใช้น้ำมันเลยนะตรงนี้ ไม่ใช้น้ำมันเลยน้องอิ๋ว
ใช้แค่ด้านโน้นด้านนี้ไม่ใช้แล้ว
อ๋ออ๋อ นี่พามาดูข้าวผัดปูขั้นเทพนะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีต้องยกให้ร้านนี้นะครับ หนุ่มเมืองชลก็กินประจำนะร้านนี้นะ <laughs> อร่อยครับ ขายมาแล้วห้าปีนะนี่ ออเดอร์มาผัดกันไม่หยุดนะ นี่ถ่ายแบบ take เดียวจบไม่ต้องตัดต่อยากนะ นี่เดี๋ยวดูต่อ นี่นะ บอกแล้วสุดจริงร้านนี้สุดจริงอะไรจริงต้องพามาดูนะ ข้าวผัดปูขั้นเทพนะ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับวันหยุดยาวๆ ไปอีกแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้โม้นะ ทำกันยาวๆเลยนะครับไม่ได้หยุดนะ ต้องมาลองต้องมาลองข้าวผัดปูอร่อย นี่พี่จ่าพี่จ่ามาแล้ว มือโปรมาแล้วนะครับ นะระดับขั้นเทพเลยนะ ไปแล้ว อันนี้เจ้าของร้านสวัสดีพี่จ่าสวัสดีครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงนะมือโปร original นะ นี่นะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพามาใหม่นะครับสวัสดีครับ